มื้อนี้มาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างสระสองตะพักกับสระสามตะพักนะครับ ตรงนี้นะครับคือสระสองตะพัก ผมสิบอกเลยว่าข้อดีของสระสองตะพักคือกักเก็บน้ำได้หลายกว่าสระสามตะพักนะครับมาเบิ่งในงานตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบิร์มนะครับ ลงไปก็จังสิเป็น slope ชั้นที่หนึ่งนะครับบัดนี้ก็สิมี berm ออกมาอีกได้ครับเมตรหนึ่งอ่ะ บัดนี้จังลงไปเป็น slope ชั้นที่สองนะครับ คิวดินมันเลยหลายกว่านะครับสำหรับสระสามตะพักนะครับ พี่น้องถามว่าจะดีคือกันครับ ผม เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่หลายเหมาะสำหรับคนที่ขุดสระลูกใหญ่นะครับ เพราะว่าสระ slope สามตะพักคิวดินสิหน่อยก็สระสองตะพัก ถ้าสระสามตะพักนะครับสระสามตะพักก็จะเป็น berm นะครับลงไปได้เป็นส slope ชั้นที่หนึ่งบัดนี้ก็จะเป็น berm ลงไปอีกจะเป็น slope ชั้นที่สองบัดนี้ก็จะกลายเป็น berm มาอีก เป็น slope ชั้นที่สามนะครับ แต่ berm น่ะก็กินคิวดินไปสามเมตรแล้วครับ berm คือหยังครับ berm คือตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ มันเลยเฮ็ดให้สระสามตะพักน่ะคิวดินหน่อยกว่านะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มีแนวมาฝากเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ